สวัสดีค่ะ ฮัลโหล วันนี้นะคะก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับการไปเลเซอร์จี้กระเนื้อ มา ก็ จริงๆแล้วเอื้อเคยเขียนเรื่องนี้โพสต์ไว้ใน Facebook ของเอื้อแล้ว แล้วก็หลายคนก็ยังถามเนาะ แล้วก็ยังถามอยู่เรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวมาทำคลิปเล่าให้ฟังกันแล้วกันสำหรับคนที่แบบขี้เกียจอ่านอะไรยาวๆ ก็มาฟังอันนี้นะคะสำหรับคนที่ หาข้อมูลเรื่องนี้อยู่เนี่ยเอื้อจะพยายามพูดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้ กระเนื้อจริงๆแล้ว ที่ก็ไปทำมาค่ะ คือจะบอกว่าไม่ได้ทำมาหลายปีมากแล้ว ครั้งล่าสุดที่ทำเนี่ยเข้ามหาลัยปีหนึ่ง คิดดูแล้วกันว่านานขนาดไหน แล้วก็พอผ่านมาเรื่อยๆอะค่ะ เราก็ใช้ผิวเราไปเรื่อยๆ มันก็โดนแสงแดดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันสาเหตุที่มันเกิดขึ้นคือกรรมพันธุ์มาจากครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็ขึ้นอะคือว่ามีกระเนื้อตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว ตรงแก้มตรง เนี่ยตรงแบบแถวๆช่วงเนี้ยค่ะ ใต้ตาช่วงนี้ แล้วพอเริ่ม แก่ พอเริ่มมีอายุ <laughs> พอเริ่มสูงวัยมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็ขึ้นมา ตรงนี้ ช่วงเนี้ยมันก็จะแบบเยอะมากแบบ มากจนคือลูบไปตรงนี้คือสาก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 เป็นเม็ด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 เอาจริงๆก็นั่งนับก่อนที่ก็จะไปเลเซอร์เนี่ยมีประมาณเกือบ200เม็ดนะ200เม็ดคือเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบจุดอ่อนของเราที่เราอยากกำจัดออกไป มันต้องออกไป คือมันเยอะมาก ก็เลยคิดว่า หาข้อมูลไว้แล้วก็ตัดสินใจไปทำค่ะ ก็คือไปทำที่โรงพยาบาลรามา จริงๆแล้วเข้าไปดูในเว็บได้ เดี๋ยวจะโพสต์เว็บไว้ให้อยู่ด้านล่าง แล้วก็รายละเอียดของการโทรไปนัดทั้งหมด สำหรับเอื้อนะคะ เอื้อก็ใช้วิธีว่าเอื้อเข้าไปในเว็บก่อน register ตัวเองในระบบเวชระเบียนของโรงพยาบาลรามา ก็เข้าไปค่ะ แล้วก็ใช้เลขบัตรประชาชน พอเราใส่เลขบัตรประชาชนเข้าไป กดโอเค มันก็จะ ให้เรากรอกข้อมูลอื่นๆ อีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้ว เราก็รออีเมล confirm ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูข้อมูลให้ชัดเจนในเว็บไซต์ของโรงพยาบาลมีทั้งหมดว่า คุณหมอท่านไหนเชี่ยวชาญด้านไหน และปัญหาของคุณคืออะไร ควร consult คุณหมอคนนี้คนนี้คุณหมอเข้ากี่โมงถึงกี่โมง เขาจะมีคลินิกในเวลาและคลินิกนอกเวลา คุณหมอเนี่ยส่วนมากเข้าทั้งในเวลาและนอกเวลา เราต้องไปเลือกเอาเองว่า เราอยากจะไปช่วงไหน แล้วก็ปรึกษาคุณพยาบาลที่รับสายนะคะ ตอนที่เราโทรไปบอกเขาว่าปัญหาของเราคืออย่างนี้ คุณพยาบาลแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะ พอเราถึงเวลาวันที่เราไปใช่ไหมคะ นัดถ้าสมมตินัด 10 โมง ไปถึงประมาณสัก 9 โมงก่อน 9 โมงครึ่งนิดนึง แล้วก็ไปที่แผนกเวชระเบียนชั้น1 เพื่อที่จะไปรับบัตรของเรา ก็ก กดเลขคิวนะคะ แล้วเขาก็เรียกไปแล้วเราก็ไปแจ้ง HN number บอกว่าเรา register มาออนไลน์ขอบัตร เขาก็จะทำให้เลยแป๊บเดียวเสร็จ เสร็จแล้วก็ขึ้นมายื่นบัตรให้คุณพยาบาลหน้าเคาน์เตอร์ที่แผนกผิวหนัง ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนเวลานัด เราก็นั่งอ่านหนังสืออะไรรอไปถึงเวลาคุณหมอก็นัดค่ะ ทีนี้เสร็จแล้วก็มาขั้นตอนสำคัญก็คือตอนที่เข้าไปพบคุณหมอ เข้าไปพบคุณหมอแล้วเนี่ย คุณหมอก็ ดูหน้าเราดูหน้าเอื้อเนาะก็จ้องอย่างเงี้ยค่ะ จ้องจ้องจ้องแล้วคุณหมอก็บอกว่าโอเคโอเค ก็เดี๋ยว เหมาไปแล้วกันนะคะ ของเอื้อเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ประมาณ5,000 บาท ประมาณ 200 เมตร พอตกลงอะไรกันเรียบร้อยอะค่ะ ก็ไปทายาชา แล้วก็ไปซักประวัติ คือเขาจะถามกันว่าแพ้ยาอะไร อันนี้สำคัญ คือถ้าเขาลืมถามเราก็ต้องแจ้งเนาะ แพ้ยาอะไรบ้าง แล้วก็ เขาก็จะบอกขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปทายาชา ทาชาเสร็จแล้วก็จะไปเลเซอร์ เสร็จแล้วก็ออกมาทายาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะให้ข้อมูลไว้คร่าวๆ เสร็จแล้วขึ้นไปที่ชั้น 4 จะเป็นห้องชั้นสำหรับคนที่มาทำปฏิบัติการเลเซอร์ หรืออะไรต่างๆนี้โดยเฉพาะ ไปถึงแล้วเนี่ยค่ะ ก็ เนาะเขาก็จะมีห้องให้เราล้างน่องล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเข้าไปพยาบาลก็จะเรียกแล้วก็ไปทายาชา เขาก็จะถามว่าโอเคแบบวันนี้ทำตรงไหนบ้างคะจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดไอเราก็มองสายตาไปทุกคนก็จะแบบว่าแปะยาชาอยู่ตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ เสร็จก็เขาก็ดูแบบถามเราแล้วเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ทางหน้าเลยก็แล้วกันค่ะ นี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอารูปให้ดูเนาะก็ทายาชาทางหน้าจริงๆเขาก็เอายาชาทาจุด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 ทาทั้งหน้าเลยค่ะ คิดว่าหมดหลอดอะแต่หน้าเออเนี่ยทาทั้งหน้าเลย แล้วก็เอาเหมือนพลาสติกแรปมาพันไว้นะคะ แล้วเราก็ไปนั่งรอเวลาประมาณ 45 นาทีถึง 60 นาที ก็นั่งรอไป รอเวลา พอสักพักหนึ่งอะมันจะเริ่มแบบจึ๊ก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 แสบๆคันๆนิดนึง เขาบอกว่าเรื่องปกติ ก็สักพักหน้าเราก็จะชาไปเองก็จะไม่รู้สึกอะไรเลย กดหยิกเลยก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว คุณพยาบาลก็จะมาเรียกเนาะ แล้วเราก็ขึ้นไปบนเตียง แล้วเขาก็จะมีแบบ มีสำลีหรืออะไรบางอย่างเนี่ยไม่แน่ใจเขามาปิดตาเนาะก็ไม่รู้ว่าคือเขามาปิดตาเสร็จปุ๊บ คุณหมอก็เริ่มทำเลย เขาก็เช็ดเช็ดออกก่อน เช็ดยาชาออกก่อนนะคะ แล้วก็จี้ ค่อยๆจี้ไปทีละจุด ทีละจุด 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 ก็ในระหว่างที่จี้ ก็จะมีเสียงจีด อย่างเงี้ย ก็จี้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 ไป แล้วก็กลิ่นก็จะเป็นแบบกลิ่นแบบเหมือนคล้ายๆเนื้อไหม้ คล้ายๆแบบว่าคล้ายๆเวลาไปกินร้านกุ้งเผา เราก็จะได้กลิ่นความไหม้ๆนิดนึง ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็ทำใจไว้เลยว่ามันจะมีกลิ่นแบบนี้ มันก็คือการสะกิดเอาเนื้อกระเนื้อของเราเนี่ยออกไปเรื่อยๆ ออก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 จนเสร็จ พอเสร็จแล้วออกไปข้างนอกนะคะ ไปหาคุณพยาบาล พยาบาลก็จะทายาเป็นเหมือนยาฆ่าเชื้อ เคลือบแผลไว้ให้ ซึ่งจะบอกว่าตอนที่ออกจากห้อง เลเซอร์มาแล้วส่องกระจก ยังรู้สึกว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ยังแบบอ๋อเป็นแบบแดงๆนิดเดียวจิ๊ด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 นิดเดียวแบบนิดมากๆแล้วก็คิดว่าโอ้โอเคไม่ได้เลวร้ายมากอะไรเงี้ยนะคะเสร็จแล้วก็ทายาคุณพยาบาลก็จะให้ยามาแล้วก็อธิบายว่าให้คู่มือเนาะว่าโอเคสิ่งที่เราควรทำและสิ่งที่เราไม่ควรทำคืออะไรบ้างข้อที่1ห้ามโดนน้ำในระยะเวลา24ชั่วโมงแรก 2 หมั่นทายาตลอดเวลา 3 ให้เลี่ยงแดด 4 ถ้ามียาให้ทานยาตามคุณหมอสั่ง 5 ถ้ามีคำถามให้ติดต่อกลับมาทันที ก็ทำตามนั้นนะคะทำตามนั้นอย่างเคร่งครัดเวลาทายา ทาเยอะๆทาไว้หนาๆเลย อันนี้ไม่รู้ทำไมเป็นความเชื่อส่วนตัวคือทาไปเลย คือจะไม่ปล่อยให้มีส่วนไหนของใบหน้าแห้งเลยอะคือทายาอย่างงี้คือบีบออกมาเอา cotton bud ตักแล้วก็ป้ายที่หน้าอย่าใช้นิ้วนะคะเพราะนิ้วเราอาจจะสกปรกได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นยาฆ่าเชื้อก็ตามเราต้องไม่ประมาท ทาป้ายปุ๊บป้ายปุ๊บป้ายปุ๊บป้ายป้ายป้ายทุกๆ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงนะคะแล้วก็เช้าเย็นเอื้อจะเอาสำลีชุบน้ำเกลือ แล้วก็เช็ดซับออกบางๆซับยาที่คาอยู่บนใบหน้าเราออกบางๆมันคือยาฆ่าเชื้อคิดว่าก็ปาดเชื้อโรคที่มันออกมาจากแผลออกไปบ้างก็ได้อะไรเงี้ยแล้วค่อยทายาเข้าไปใหม่ก็คิดว่าอย่างนี้มันน่าจะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยกับผิวเรามากที่สุดถ้ายังไงก็ดูแลมันไว้ดีๆค่ะแล้วก็อย่าโดนแดดใส่หมวกปีกกว้างๆเลย อย่าไปแคร์ใครใส่กว้างๆไปเลยค่ะแล้วก็เนาะดูแลตัวเองได้ให้ดีๆในส่วนของการตกสะเก็ดของผิวนั้นก็ไม่พูดอะไรมากนะคะก็ทุกคนขอให้ดูภาพก็แล้วกันอันนี้พลีชีพมากนะสุดๆแล้ว ลองดูแล้วกันค่ะมันจะมีระดับการ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลของแผลแล้วก็กลายเป็นสะเก็ดพอเป็นสะเก็ดเสร็จแล้วก็สะเก็ดก็จะค่อยๆหลุดออกไปโดยธรรมชาติในระหว่างนั้นเราก็ยังต้องทายาอยู่อย่างต่อเนื่อง นะคะรักษาความสะอาดให้ดีแล้วเขาก็จะค่อยๆหลุดค่อยๆหลุดค่อยๆหลุดไปเองโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมากแต่ไปขูดไปอะไรเดี๋ยวเป็นแผลเป็นปุ๊บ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 แต่มันจะค่อยๆหลุดออกไปเองค่ะ แย่ที่สุดแล้วก็คือวัน 2-3 วันแรกก็จะแย่ที่สุดแล้วล่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะต้องใช้ความอดทนนิดนึงมันใช้เวลาแต่ผลที่ได้รับมันจะดีมากๆเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเราก็กลุ้มใจกับกระเนื้อมานานเพราะมันเอามันออกไปแล้วมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วก็จับแล้วก็ลื่นปรืดลื่นปรืดลื่นปรืดแต่อย่างที่บอกอะค่ะ คือหน้ามันมีเยอะมากจริงๆคุณหมอยังเก็บไม่หมดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เอาไว้สักแบบ 5-6 ปีค่อยไปทำใหม่ก็ได้ก็หวังว่า คลิปนี้น่าจะช่วยให้ข้อมูลอะไรได้บ้างไม่มากก็น้อยถ้าเกิดว่ายังมีคำถามอะไรนะคะก็คือ เขียนมาถามก็ได้เลยนะคะ ก็เขียนมาข้างล่างก็ได้ หรือว่าจะ inbox มาหากันใน Facebook ก็ได้ เดี๋ยวจะ ลิงก์เขาไว้ด้านล่างแล้วกัน แล้วก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ คนที่กำลังหาข้อมูลอย่างนี้ ก็ลองหาข้อมูลดีๆ แล้วก็ไปทำซะ เพราะว่า ทำแล้วชีวิตมันดีขึ้นจริงๆอ่ะ แล้วก็ คิดว่าหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องนี้จะเข้าใจความรู้สึกเดียวกัน ยังไงก็ทำคลิปมาเล่าให้กันฟังก็ได้ค่ะ ว่ายังไงก็จะมีแบบว่าตั้งถือว่าเป็นชมรมคนมีกระเนื้อก็แล้วกันเนาะ ก็มีอะไรก็มา share กัน วันนี้ไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ